อยากชวนเธอ shake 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 เธอก็ shake ฉันก็ shake เรามา shake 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 ใครก็ shake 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 นั่นก็ shake นี่ก็ shake เรามา shake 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 โหลดและแจกล้านแค่เธอมา shake อย่างมือ shake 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 อยากได้เงินล้านแค่เธอมา shake อย่างมือ shake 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 โหลดแหลกแจกล้านแค่เธอมา shake อย่างมือ shake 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 อยากได้เงินล้านแค่เรามา shake อย่างมือ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับผมท็อปทศพลหมายสุขครับในรายการ Mono29 Shakeเขย่าเมืองโหลดแหลกแจก ยี่สิบเก้า ล้าน เนื่องในโอกาสดีๆแบบนี้นะครับที่ช่อง Mono29 ของเรานะครับให้ความบันเทิงมาครบรอบหนึ่งปีเต็มมีทั้งหนังดีและซีรีส์ดังเราจึงจัดแคมเปญใหญ่นี้ขึ้นครับเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลุ้นโชคกันครับหลายๆคนคงรู้จักกันอยู่แล้วนะครับสำหรับแอปพลิเคชัน Mono29 Shake นะครับเอาละครับตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูกติกาการร่วมสนุกกันก่อนดีกว่าครับไปชมครับ
กติกาการร่วมสนุกง่ายๆ เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mono ยี่สิบเก้า Shake ผ่านทาง App Store หรือ Play Store จากนั้นลงทะเบียนเข้าใช้งานแอปพลิเคชัน เมื่อถึงรอบเขย่า เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาและ สิบเจ็ดนาฬิการวมทั้งรอบพิเศษ รับรหัสจากหน้าจอช่อง Mono ยี่สิบเก้า ในเวลา สิบเก้านาฬิกาให้เปิดแอปพลิเคชัน Mono ยี่สิบเก้า Shake จากนั้นเขย่ามือถือเพื่อรับสติ๊กเกอร์ สะสมให้ครบ สิบ ดวงในแบรนด์เดียวกัน รับรางวัลทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาท เท่านั้นยังไม่พอ คุณยังได้สิทธิ์ร่วมไขกุญแจลุ้นรางวัลใหญ่ ทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาททุกสัปดาห์
เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ครับผมยืนอยู่กับห้าผู้โชคดีนะครับที่จะมาร่วมลุ้นทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทกับเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตื่นเต้นไหมครับผมตื่นเต้นครับตื่นเต้นใช่ไหมครับโอ้โหเอาละฮะเดี๋ยวผมจะให้ทั้งห้าท่านนะครับจับกุญแจนะฮะที่จะพาไปลุ้นโชคทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทจะมีเพียงท่านเดียวเท่านั้นที่ได้ไปอีกสี่ท่านที่เหลือจะได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าตอนนี้พร้อมแล้วผมขอเชิญโชคเดินมาตรงนี้เลยขอเชิญกุญแจครับ เอาละครับแล้วตอนนี้ทั้งห้าท่านได้ประจำแท่นแล้วนะครับ ถ้าทั้งห้าท่านพร้อมแล้วนะครับผมขอให้เสียบและบิดกุญแจครับ เอาละครับหนึ่งในห้าท่านนี้แหละครับผมจะกำกุญแจดอกที่มีทองคำมูลค่า หนึ่งแสน บาทอยู่ครับ เปิดครับ โอ้โห ขอแสดงความยินดีกับท่านหมายเลขสองด้วยนะครับ คุณได้รับทองคำมูลค่าหนึ่งแสนบาท เชิญด้านหน้าเลยครับผม เป็นไงครับวันนี้ เสียดายจริงๆครับที่ไม่ได้มากับเพื่อนที่กรอกรหัสใช่ไหมครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมวันนี้ถือว่าเธอโชคดีมากๆ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูเฉลยกันดีกว่าครับ ว่าทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาทอยู่ที่หมายเลขอะไรครับ ทองคำมูลค่า หนึ่งแสนบาทอยู่ที่หมายเลข หมายเลขสองครับผม นี่ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผมรู้สึกไงบ้างครับ
ดีใจค่ะ
ดีใจนะครับผมจะเอาไปทำอะไรครับหนึ่งแสนบาท
ก็ให้พ่อกับแม่ค่ะ
ให้พ่อกับแม่หมดเลยใช่ไหมครับโอ้โหดีมากครับเอาละครับผมท่านผู้ชมก็มีสิทธิ์ที่จะโชคดีแบบนี้นะครับง่ายนิดเดียวเองครับไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยครับเพียงแค่สมัครแอปพลิเคชัน Mono ยี่สิบเก้า Shake กันเข้ามานะครับแล้วก็ร่วมสนุกตามกติกาของเราทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า นั่นเองครับแต่ว่าตอนนี้นะครับต้องขอบอกเลยนะครับว่านี่คือรางวัลใหญ่แล้วแต่สุดท้ายสิ้นแคมเปญของเรายังมีอีกหนึ่งรางวัลใหญ่นะครับที่รออยู่นี่คือบ้านพร้อมที่ดินมูลค่าสามล้านบาทที่จะรออยู่ครับผมเตรียมร่วมลุ้นกันด้วยนะครับส่วนอีกทีสี่ท่านที่เหลือไม่ต้องห่วงนะฮะเพราะทุกคนได้รับทองคำมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทครับ เอาละครับแล้ววันนี้นะครับต้องขอขอบคุณซาโลล่าแหล่งรวมแฟชั่นช้อปปิ้งออนไลน์แห่งเอเชียครับและเมโซสดอร่อยสำหรับคุณวันนี้ผมต้องลาไปก่อนกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีครับ
อยากชวนเธอ shake shake เธอก็ shake ฉันก็ shake เรา shake shake shake
Mono twenty-nine Motion Non-Stop Channel.